ที่พ่อเคยเตือนว่า เป็นชาวพุทธต้องเห็นภัยในโทษ แม้เพียงเล็กน้อย ขอให้พ่อช่วยอธิบายค่ะ
เห็นภัยในวัฏฏะเนี่ยโทษใหญ่นะ ไม่ใช่โทษเพียงเล็กน้อยเห็นภัยในวัฏฏะการเกิดตรัสการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์นี่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์แต่เราไม่ไม่เข้าใจกลับไปยินดีในการเกิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยเราได้ยินเสียงใครพูดหรือว่า เขาทำอะไรให้เราไม่ถูกใจนิดเดียวเราจะรู้สึกโกรธนี่ โกรธนี่เป็นโทสะเนี่ยตายไปตกนรกเนี่ยเฮ้ออย่าทำไปนั่นนะ เพราะฉะนั้น เมื่อเขา ด่ามาหรือทำให้เราไม่พอใจ เราต้องหยิบสิ่งดีในสิ่งร้าย ในน้ำเน่ายังมีเงาจันทร์ ในประทุมฐานของหญิงนครโสเพณียังมีกสิละธาราคือน้ำนมอันบริสุทธิ์ให้ลูกดื่มได้ สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นคนจม อีกคนตาแหลมคมมองเห็นดาวอยู่พลาวพลายเออบางคนเข้ามาด่านิดเดียวโกรธมองหน้านิดเดียว ชักมีดแทงวัดโทตายไปก็ตกนรกอ่ะ นะตอนนี้เราหยิบสิ่งดีในสิ่งร้ายเออดีเว้ย เพราะเรามันโง่เกิดมาในวัฏฏะเนี่ยก็ต้องถูกเขาด่าพิจารณาทันทีในหยิบสิ่งดีในสิ่งร้ายไง พระสารีบุตรท่านเดินบิณฑบาตถูกพราหมณ์มาทุบหลังอย่างแรงโอ้ท่านไม่โกรธท่านก็พิจารณารูปนามเห็นไหมพระอรหันต์ท่านไม่โกรธแต่เราไม่ใช่พระอรหันต์ เราเอาอย่างท่านได้อะไม่มีสงวนลิขสิทธิ์อะใช่ไหมเขามาด่าแล้วเราก็พิจารณาเอ๊ะ เสียงได้ยินรู้ทางใจว่าเขาด่าอะไรไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ถ้าเราโกรธแม้เพียงนิดเดียวโอ้โหเป็นอกุศลนะโทสะตายไปตกนรก แต่ช้าก่อน ยังมีก๊อกก๊อกสองเนี่ยนักมวยเขาเรียกก๊อกสอง <laughs> ถูกถูกชกลงไปนับแล้วลุกขึ้นมาน็อกคู่ต่อสู้ได้เนี่ยมีก๊อกสองมาว่าเราโกรธเราเป็นปุถุชนเราไม่ไปห้ามมาอยากโกรธมันไม่ได้ พิจารณาทันทีโกรธไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับตรงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสในมหาสติปัฏฐานสูตรข้อจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตสิบหกอย่างพิจารณาได้หมด จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะไม่ใช่รู้ว่านะใครไปพูดเดินก็รู้ว่าเดินเนี่ยกล่าวตู่พระตถาคตบาปมาก จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะใครเขามาด่าเราเราห้ามไม่ให้โกรธไม่ได้เราโกรธนิดเดียวเราก็พิจารณาทันทีไม่พอใจนิดเดียวก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่คือรู้ชัดว่าปะชานาติปะแปลว่าทั่วยาแปลว่ารู้ประชาแปลรู้ทั่วรู้ชัดรู้แจ้งแทงตลอดเปลี่ยนยอเป็นชอเป็นประชาประชานาตินะเพราะฉะนั้นคนที่ชื่อปรีชาเนี่ยเขา ท่านตั้งให้หมายความว่าแหมฉลาดเหลือเกินปะชาใช่ไหมปะชานาติปรีชาอ่าปรีชาเนี่ยปะชาปะแปลทั่วชาแปลรู้อย่างคนที่ชื่อชัดชาติเนี่ยชอตั้งหลายตัวก็เป็นมีปัญญา ยาหรือชาเนี่ยแปลว่ารู้หรือปัญญาเพราะฉะนั้น ขอให้จำไว้ว่า ถ้าจิตของเราตกไปจากทานศีลภาวนาคือสมถะและวิปัสสนาเป็นอกุศลทั้งหมด ถ้าเรา ไม่เจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามไม่เกิด ขอให้ชาวพุทธเข้าใจว่า นั่นคืออวิชชาหรือโมหะ เราต้องพิจารณาทันที สติปัฏฐานการพิจารณาไม่เกิดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไง พลิกฝ่ามือนะใช่ไหมพลิกหน้ามือไปหลังมือนะถ้าเราไม่พิจารณาอย่างนี้บางคนไม่รู้เรื่องเอ้ย คิดว่าเป็นกุศลอ่าคิดว่านั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ไม่ได้ทำชั่วอะไรก็เป็นกุศลเข้าใจผิด เป็นอกุศลคือโมหะ ตกไปจากการพิจารณารูปนามคือเจริญสติปัฏฐาน แม้ชั่วช้างพับผูชั่วงูแลบลิ้นเป็นโมหะหรืออวิชชา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงมีพระมหากรุณาธิคุณตรัสว่า สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง